คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียได้รับข่าวดีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันแม่กายอยู่บางพี่ค่ะ เพิ่นถือเอ่อเลขมาแต่งแต่งวด38พุ่นเนาะเฒ่าเนาะ
ครับผม
ค่ะ3883ค่ะ อันเลขเพิ่นได้มาจากอีหยังคะเฒ่า
ครับ เป็นต้นพอต้นไส้ใหญ่แม่อ่าพอต้นโพแม่ต้นไส้ครับผม
ค่ะเพิ่นอยู่คู่กันไหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
มีมีอยู่ข้างหมู่บ้านเพิ่นมีแต่แต่เพิ่นขอได้เพิ่นเห็นผู้เดียวค่ะ เพิ่นบอกว่า ถ้าเวลาเลขใกล้สิออกบ่ได้เพิ่นปิดเฮียนลัด
ครับ
คนมาหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ้าเอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชมมัน อันนี้ก็ขับรถอยู่ค่ะ
ครับ
เพิ่นโทรมาค่ะ ก็เลยฝ่าวอัดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปฟังแม่เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใดค่ะ หางเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
จัดให้คักๆโลดสำหรับ อ่าผู้เพิ่นงบหน่อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ไปฟังแม่กันเลยค่ะ แม่หวัดดีค่ะ
จ้าวางไหนเนาะบัดนี้
แม่ครับสวัสดีครับผม
จ้าหวัดดีจ้าเบิ่งตุมือ
ครับ
เออเบิ่งดูเหอะ
ขอบคุณครับ
เดือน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 กับมาเบิ่งเนาะเบิ่งประจำปีสามปีสี่เบิ่งหาทุ่มเที่ยงคืนเนาะเบิ่งตลอด
ป๊าดขอบคุณหลาย
โอ้ยจ้า
ๆ ค่ะแม่ อัน
จ้าเบิ่งตลอด
แม่ อันแม่ส่ง
จ้า จ้า
LINE มาให้น้ำเชียแม่คือว่าเลขเข้าดีแท้แม่เอามาแต่ไสค่ะ
จ้า พอต้นโพถ่ายหมู่บ้านจ้า ไปนั่งน้ำได้
อ๋อ
เพิ่นก็ให้เห็นเป็นลูกหนาลูกตาขึ้น
ต้นโพ
ไปนั่งลงเพิ่นให้สามเจ็ดพ่อโพเจ้าขาตามมาเข้าฝันลูกนะเพิ่นก็มาบอกว่า อันเออบอกว่าหวยหวยกองนี้กับนกแมวกองนี้จะเอาอะไร เอาหวยเจ้าค่ะเพิ่นขึ้นในเก้าหาก็เลยได้สามเจ็ดบน ล่างเก้าห้าตรงๆ เอานางรำมาแก้บน ขึ้นพอพอลำเสร็จขึ้นให้เกียรติห้ามาถูกห้าเกียรติวันนี้ไปแก้บนอีกหนึ่งคน ท่านบอกว่า มาแก้บนคนเดียวเหรอจ้า
จ้า
บัดนี้พ่อเลยว่า
อืม
มาหนึ่งคนเหรอจ้า เขียนใส่กระดาษได้ห้าเจ็ดหางเดียววันนี้ก็เลยสิซื้อหนึ่งห้าเจ็ด
โอ้
พ่ออยากได้บ้านพ่อพ่อแม่สนใจอยากได้บ้านบนไว้วันนี้สิซื้อบ้านให้สาถูถูกน้ำกันทุกคนเด้อเจ้าค่ะขอให้ถูก
เอาแม่ผม
อืม
ตามบุญหา ขอให้ทุกคนร้องมือเลยจ้า เป็นของขวัญปีใหม่
ค่ะ โอ๊ย อั่น
สาธุ
เสียดายงวดที่ผ่านมาเนาะแม่เนาะ ได้จักงวดเรียงกันแล้วค่ะแม่
จ้ะได้มาได้มาหลายงวดแล้วจ้ะเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ห้าสามแปดออกสามห้าแล้วมาออกแปดสามก็มาออก
ค่ะ 538
สามแปดอีก
อืม
มาได้สามเจ็ดเก้าห้าก็มาได้ห้าเจ็ดแต่งวดนี้อีกก็สิได้ห้าเจ็ดให้ซื้อหนึ่งห้าเจ็ดจ้ะงวดนี้เน้นห้าเจ็ด
ค่ะ โอ้ พี่น้องคือสิว่าโตเก่าเนาะแม่เนาะ
บัดนี้บอกพี่น้องพี่น้องว่าทุกคนที่ถือมาน้ำตลอดบางคนบอกว่าหวยตัวเดิม
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าตัวเดิมขอให้เอาเพื่อนให้แล้วเขาก็ต้องเอา บางคนวันที่แล้วว่าหวยหวยตัวเดิมบ่เอา มันใจายครึ่งเดียวจังจังสามแปดอะว่าหวยตัวเดิม
อืม แม่นอยู่เนาะ
ครับ
เดิมก็ต้องเอา
38
หัวตัวเดิมสามแปด
ผู้ที่บ่เอาก็เป็นหนี้เลขผู้ที่เอาก็ถูก
บ่สิว่าเป็นหนี้เลข
จ้าผู้ที่เอาสามแปดอีกก็ถูก
เสียว
ค่ะ
ซอยกันไปล้ำซอยกันมาโฮมน้ำกัน ซื้อสุดสีม่วงมื้อนี้ก็ไปถวายรองเท้าอีก
อืม
กกโพใหญ่ติแม่
เออ
จ้าผู้ไงยี่สิบเก้าปีหมู่บ้านนี้ตั้ง
สาธุ
ส
อยู่บางพีเนี่ย
อัน
บางพีเนี่ยแถวหลวงพ่อโตเนี่ย เคยได้ยินมอแถวเนี่ยบางปลายี่สิบสองเนี่ย
บางพลีเราเคยไปอยู่เนาะ
ไงครับสง่าไงทรงลูกให้เบิ่งเป็นหนาผู้ใดไปถ่ายรูปไปเทียบบ่มีผู้ใดเห็นหนา
เคย ผ่านผ่าน
ค่ะ แม่เพิ่นส่งวิดีโอมาให้เบิ่งอยู่
จ้าถ้าเห็นผู้เดียวจ้าขึ้นให้เลย ไปนั่งบ่เคยได้ทาแป้งเลยที่เห็นเห็นมีแต่ผู้ไปทาไว้
ถ่ายรูป
ค่ะ
เดี๋ยวมีคนมาจอบมาจอบเอาเลขน้ำได้ปิดบ้านไว้มือเลขออก
โอ้
อยากให้อยู่แต่ว่าเป็น
คนดังตัวนี้ค่ะ
เขาเลยว่าเด็กกาไปออกช่องไหนก็ได้พะนะ
อื
ช่องน้องนําเชียร์ก็ได้
ม
โอ้ยเด็กอายบ่กล้าไปเว้าดอกกับว่าสิอืมเขาว่าช่องนําเชียร์ดังพากันเบิ่งดุกดิกอยู่ว่ามันเป็นตาฮัก
อ
ดุกดิกื
ม
อ
แต่ว่าแม่ อั่น
ีดู
อันเพิ่นให้มาจักงวดแล้วแม่ ที่แม่ได้มานี่
โอ้ยหลายงวดได้นับมาหลายงวดก็มันศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นคนพูดจริงทำจริงคล้ายๆว่า ไปซื้อน้ำถวายไปผู้เดียวก็ถวาย ไปถือห้าน้อยให้นางลงเห็นหาศูนย์เพราะไหวมือเป่าเนี่ยล้มแหงมาย่านต้นโพไม้หักใส่หัวตายย่านบ่มีผู้เห็นคิดไปแหงหลายเพราะขึ้นหาศูนย์สาธุกลับบ้านมาซื้อห้าน้อยห้าบาทก็ถือหาศูนย์
เออ โอ้ ซื้อ 5บาท
ไปคว้ามือมาอีก ได้สองเจ็ดหาออกสองหาเจ็ดหาน้อยก็ซื้อมาจนเช้าซื้อ
โอ
ผู้ตาผู้ผัวว่าบ่ให้ซื้อได้เถ่ามันสิติดจะไปหาหลินเด้อพะหาน้อยไปซั่น
้ ค่ะ
ซื้อหาน้อยเป็นว่าหลินบัดนี้เลยเซาหลินเลยร้องหวยใหญ่บอกว่าต้นโพหวยใหญ่อย่างเดียว
อืม
ครับ
นะคักเดี๋ยวนี้ซาในหมู่บ้านหาว่าหวงเด้บ่หวงจ้า บอกทุกคนบางคนก็ว่าให้แล้วบ่เอา ผู้เฒ่าว่าเวลาเขียนให้แล้วใกล้วันไม่มาบอกอีกนะยายกายไปบอกไม่ได้จ้า ไม่ใช่แม่คนเดียวก็วางสิเนาะ
แม่แม่เพิ่นไปเบิ่งหรือว่าเพิ่นส่งให้จั่งใดครับ
เพิ่น เพิ่นไปขอ
มีโอกาส
ขอเอาติแม่
จ้าไปนั่งลงนี่บ่เคยได้ทาแป้งขึ้นให้เลยงวดนี้เดี๋ยวสิส่งให้เดี๋ยวซ้ำท้ายที่ได้แก้บนคนสิขึ้นให้คือเจ็ดหกอะเลขเจ็ดแล้วก็มัวหางซื้อเจ็ดหกกับเมียนห้าเจ็ด
โอ้เพิ่นในกกใหม่
นะคือหาเจ็ดซื้อไว้แล้วจ้ะลอตเตอรี่เก้าใบเก้าใบมื้อเช้าไปเอาใบหนึ่งก็ลองเสี่ยงเบิ่งว่าเพิ่นให้ก็ต้องเอาเพราะว่าเพิ่นให้บ่ได้แม่นตลอดไงไปลำผู้เดียวก็แก้บนก็ว่าผู้เดียวก็มาเข้าฝันก็มาแม่นแท้ก็ว่าเนาะ
อืม ค่ะ
โอ้ย สุดยอดผู้ใดก็ว่าสิเอาไปลง TikTok พะนะโอ้ยจะว่าต่ออยากอายกันเนาะ
อั่น
อืม
งวดนี้มาขึ้นเวทีให้ได้แหน่เด้อแม่ บอกแม่เพิ่นแหน่เด้อแม่
จ้าบอกเลยเดี๋ยวถ้า ถ้าว่ามันได้งวดนี้ ถ้าเฮาถึกได้หลายน้องน้ำเชียก็มาโลดเคยเดี๋ยวนี้อยู่บ้านเฮาติหรืออยู่ในกรุงเทพ
อั่น นำเชียร์อยู่ อั่น ปทุมนี่ล่ะแม่
โอ้ยลูกสาวก็อยู่ปทุมตลาดไทยตัวก็บ่ไกลตัววันสิ้นเดือนนี้วันที่ห้าสิไปหาลูกอยู่ปทุมอยู่เด้
อ๋อตลาดไท ค่ะ
บางพี่อยู่ไกลแม่เดี๋ยวลูกไป
จ้าปีใหม่ก็สิไปขึ้นบ้านใหม่ลูกลูกอยู่หมู่บ้านนั่นอยู่รออัน ตรงขามแมคโครอยู่รอตลาดไทยเลยมันเนี่ยเขาซื้อบ้านหมู่บ้านขึ้นใหม่เนี่ย
อ๋อ
หลานก็เรียนอยู่โรงเรียนบางขันเนี่ยอยู่แถวนั้นน่ะจ้าบ่ไกลกันดอกน้องแจ้แต่มันถูกน่ะซื้อนี่เด้อ157มักแฮงหลาย
ค่ะ 157 เด้อค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นว่าจ้าเพิ่นว่า มาลำหนึ่งคนเหรอจ้า มาลำหนึ่งคนเพิ่นก็มาเป็นครูแม่ต้นไทรกับพ่อต้นโพจ้า
อ้าว แม่ อั่น อั่น มารำ 1 คนนี่ ฝันบ่แม่เพิ่นถามบ่หรือจั่งใด
เรื่องจริงจ้าฝันฝันเนี่ย ก็ไปลำแก้บนหนึ่งคนกับเจ้าของลำผู้เดียว
อ๋อ
ผู้ที่ถือน้ำลอยหนึ่งน่ะ เพิ่นก็เป็นคนไทยรูปใหม่งวดที่แล้วเนี่ย ที่ออกหาเจ็ดเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นก็ตามมาเขาฝันอีกสองหมื่นว่าโอ้ยมันลำแก้บนหนึ่งคนเหรอจ้ามาลำหนึ่งคน
ค่ะ
เขียนใส่กระดาษให้ทันทีเลยหาเจ็ดงวดเนี่ย ก็เลยสิซื้อหนึ่งหาเจ็ดเพิ่นว่ามาลำหนึ่งคนเหลือก็เลยเอาใส่หนึ่งหา
อืม
อื
เจ็ดมาแฮง
ม
จ้า
157
แฮง
ค่ะ หางเดียว
จ้ามักแฮงเน้นหาเจ็ดก็ลองเบิ่งแล้วเพิ่นมาแบบนี้มามาตรงครับ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแม่ว่า
บอกเพิ่นแล้วไปบนซุมื้อจ้าว่าว่าอยากได้บ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่หั่น
ครับ
อืม ถ้าตัดเลนก็มี 3 ชุดเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่า ก็สิมี 17
เจ็ด
75
อืม
แล้วก็
หนึ่งห้า
เน้นหาเจ็ดจ้ะเน้นหาเจ็ดจ้าหนึ่งห้ากับกับห้าเจ็ดเนี่ยเน้นตัวเก่า
15 แม่เน้น 57 ตัวเก่า
จ้าซื้อลองเบิ่งว่าออกบ่ออกก็ลองเบิ่งเลขออกได้ตลอด
อืมค่ะ เพิ่น
ตั้งสามแปดน่ะแปดสามถือซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาก็ว่า ลูกกายเลขตัวเก่าเจ้าก็ถือเนาะจ้าเพิ่นให้ก็ต้องเอา
ค่ะ
เพิ่นให้ก็ให้ถือก็ซื้อข้าวซื้อน้ำไปให้พ่อต้นโพตลอด
อั่น แม่ถ้าเอารูปออกให้พี่น้องเบิ่งนี่ มีนางรำพร้อมเพิ่นสิเพิ่นสิว่าบ่ล่ะแม่
เอาเลย เอาลงเลย จ้าลงเลย
อั่น
เอารูปหน้าพ่อต้นโพเอารูปมือมือเช้าก็ไปถ่ายต้นโพไงเอาขึ้นเอาขึ้นต้นโพก่อนแล้วก็ว่า
ค่ะ
มีผู้เดียวที่เห็นเนี่ยว่าหน้าเป็นรูปหน้าผู้อื่นถ่ายบ่ติด
ค่ะ
ลงไปเอาทาล้ำแล้วก็ทาถวายสุด
ค่ะ
ถึงแต่บอกย่อๆถ้าต้นปีที่เขาเว้ากันก็บ่ต้องไปว่าเว้าเว้าย่อๆมาแต่38มาเลย
อืม เข้ามาแต่ 38 มาเลยเนาะ
สาม
ค่ะ
ไล่มาแตะพุ่นล่ะ
38 มาพุ่นค่ะท่านผู้ชม
จ้าลองเบิ่งวันนี้จักบอกเพิ่นว่าก็ลองเบิ่งแหน่ฟังเบิ่งถ้าผู้ใดมักก็ตามเบิ่ง
ส่วนมากแม่เพิ่นสิให้ตารางแม่นบ่แม่ อันโดยสถิติแล้วขอมา
ก็จังว่าให้มานี่ส่วนมากก็เป็นลาง
อืมค่ะ
ฉันว่าวันนั้นน่ะมาเข้าฝันว่าให้มาเข้าฝันตามมาบัดเป็นเด็กน้อยสามตานี่งวดที่ออกเก้าศูนย์น่ะ
อืม 90
เป็นเด็กน้อยสามตาแปลงร่างมา อยากกลับบ้าน เป็นคือตัวการ์ตูนทีทีตัวที่ขายาวๆดินดอกในตัวเรียการ์ตูนนั่นน่ะสามตา เอามือไปกินหน้าผากเพราะว่าจะกลับบ้านเอามือไปกินหน้าผากไฟแดงขึ้น
ครับ
เป็นเลขว่าเป็นสีแดงสี่ศูนย์เก้าสี่มันออกเก้าศูนย์ลางบัดว่ามักเลขเลยบ่ถืองวดนั้นน่ะเพิ่นมาให้ศูนย์เก้าสี่ออกเก้าศูนย์ล่างบ่มักว่าเลขเก้าศูนย์บ่เคยออก
อืม ค่ะ ค่ะ
มันนำมาเข้าฝันบ่เอาวันนั้นเลยบ่ถือ
ค่ะ
จ้าจ้า
เอ้า บาดนี้
นำมาเข้าฝันตลอด
ให้ได้เด้อแม่งวดนี้พาให้พี่น้องเพิ่น เพิ่น
จ้า
ได้นำแหน่เด้อแม่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ
แม่น จังว่าสิสิสิเดี๋ยวเดี๋ยวบ๊ายบายสิไปบอกเลยว่า
ให้เข้าแหน่เนาะแม่เนาะ
ให้พี่น้องซื้อเข้าทุกคนเลยเพิ่นสิได้ซอยมาซื้อบ้านสิไปบอกพ่อต้นโพอีกอยู่
ครับ
ค่ะ ลูกก็สิรบกวนแม่ส่ำนี้เด้อบาดนี้
จ้าบ่ต้องอัดอีกแม่นบ่ชิดน่ะ
ค่ะขอ ฮะ
อัดอยู่บ่ชิดน่ะบ่ต้องอัด
อัดแล้วแล้วแม่แม่
ว้ายที่อายเพิ่นเนี่ยว่าจังได๋หรอนั่น
เว้าดีอยู่เดะล่ะแม่ เว้าดีอยู่ค่ะ
ดี จ้า
ครับ
ดีดีเนาะจ้าจ้าสิเบิ่ง
มื้ออื่นเตรียมออกอากาศเด้อแม่ มื้ออื่นออกอากาศ
สิเบิ่ง ดีสิได้เบิ่งส่งให้พี่น้องเบิ่งถ้าผัวเห็นสิบ่อยากหัวเด้
บัดนี้ลูก
โอ้ยอย่าถือเด้น้องเชีย
ลูกสิขอบคุณหลาย ๆเด้อแม่เด้อ
จ้าสิไปบอกพ่อต้นโพให้ถือ
ค่ะอยู่ดีมีแรงคันเพิ่นเปลี่ยนแม่โทรมาบอกลูกแหน่เด้อ
จ้า
ค่ะ แม่สวัสดีค่
จ้า
ครับ
ะ
จ้าสาธุจ้าสาธ
ผม
ถ้าฟังเสียงแม่เด้อมื้ออื่นค่ะ
ุ จ้า
ค่ะท่านผู้ชม เลขก็ได้มาหางเดียวเนาะเฒ่าเนาะ
ครับหลายหลายงวดก็เป็นลางเนาะลงลางครับ
เลข แม่นเป็นลาง ค่ะ เอ้า
แม่เพิ่นก็เป็นสะพานบุญให้ก็ลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เงินเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พี่น้อง FC ติดตามทางช่อง YouTube นําเชียร์ขอให้เพิ่นอย่าเจ็บอย่าจน ให้มีแต่คำว่ารวยอ่าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ